สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ กับภารกิจ บินไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อส่ง The ยู เอฟ โอ ให้แด่ลูกค้าไปทดสอบกันที่เมืองนคร เช้าหน่อยนะครับ บินหกโมงเช้า แต่ตอนนี้ ยู เอฟ โอ น่าจะถึงแล้วล่ะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งไปเจอกันเลยนะครับ ลงจากสนามบินแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรากำลังขับรถไปที่รีสอร์ทของลูกค้า แล้วไปดู The ยู เอฟ โอ กัน แหมฝนตกต้อนรับกันเลยทีเดียวนะเนี่ย เราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะไปถึงที่พักของลูกค้า ซึ่งเป็นรีสอร์ท ริมทะเลที่ท่าศาลานะครับ เราลาก The ยู เอฟ โอ มาส่งให้พี่ปราโมทเรียบร้อย วันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เลยแผนของเราว่าจะลงน้ำทดสอบกัน ก็ไม่ได้ลงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสอนวิธีการใช้เรือกับระบบ ให้พี่ปราโมทได้ รู้กันนะครับว่า ยู เอฟ โอ ระบบมันเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นรีสอร์ทของพี่ปราโมทนะครับ ที่เตรียมตัวจะเปิดตัวอยู่ ข้างหน้านี้ นี่สวยงาม แม้วันนี้โอกาสดีๆมาส่งเรือ แต่ว่าทะเลของเราวันนี้คลื่นเยอะหน่อยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวไว้คลื่นเบาๆเรามาเทสเรือที่นครกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนผมมาส่งเรือให้พี่ปราโมทของเราที่นครเรียบร้อยข้างหลังก็ The ยู เอฟ โอ นี่ก็พี่ปราโมทนะครับเป็นลูกค้าที่ วี ไอ พี มากเรือช้ากี่เดือนไม่เคยบ่นแต่คงจะด่าอยู่ในใจนะครับแล้วเอาไว้พี่ปราโมทเขาอัปเดตเวลาเอา ยู เอฟ โอ ไปตกปลาหรือไปเที่ยวกันกับครอบครัวผมจะเอามาอัปเดตอีกทีนะครับตอนนี้นะครับจากการแนะนำของท่องเที่ยวทททและทกจของนครศรีธรรมราชนะครับผมได้มาถึงชุมชนปากน้ำปากพูนแล้วนะครับข้างหลังก็คือสารถีจะพาเราไปเที่ยวอเมซอนนครศรีธรรมราชไปดูบรรยากาศกันเลยครับหลังจากส่งเรือพี่ปาโมทเสร็จแล้วผมก็มาดูการท่องเที่ยววิถีชุมชนนะครับของเมืองนครวันนี้พามาล่องป่าโกงกางป่าชายเลนของชุมชนข้างหลังนี่แหละครับชิวๆนี่แหละนครและแล้วก็มาถึงใจกลางของอเมซอนนครศรีธรรมราชนะครับข้างหลังผมก็คือป่าโกงกางที่สวยงามมากๆเลยเป็นอุโมงค์ของต้นโกงกางประจำเมืองนครครับมาส่งเรือด้วยแล้วก็มาเที่ยวด้วยกับเทิดพาเที่ยวนะครับ หลังจากไปล่องอเมซอนนครศรีธรรมราช ผมแล้วก็วิศวะอาลี มานั่งทานอาหารที่ปากแม่น้ำกันนะครับ How was the food, Ali?
Oh, so delicious.
ฮ่าฮ่าฮ่าฝรั่งยังชอบเลยนะครับ
<laughs>
อาหารไทยแบบนี้แหม หมดเชียว หมดเชียว ใครดู อี พี นี้ตอนกลางคืน พี่เทก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่จะทำให้ท้องจะร้องจอกจอกวันนี้เราลาไปก่อนกับโปรแกรมการส่งเรือ The ยู เอฟ โอ พร้อมกับผมพาเที่ยวเมืองนครนะครับ ไปเจอกัน อี พี หน้านะครับ คบเด็กสร้างเรือ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย บ๊ายบาย